ก็สวัสดีนะครับพบกับผมอยู่ในรายการ Anime One Day ไทย อยู่เกม Sandstorm Pirate Wars หรือชื่อเกม สลัดหน้าบาง อ่ะมันบางยังไงวะโดนสลัดหน้าบาง ผู้เล่นครับผู้เล่น เกมอะไรตัวสลัดตัวสลัด โอเคก็เป็นเกมของ Ubisoft ครับ สร้างมา สร้างมาต่อจาก เกมมือถือต่อจากไอ Assassin's Creed อะมือถืออ่านั่นแหละ ก็สร้างมาต่อกัน เกมนี้ก็นะ Ubisoft อยู่ว่าทำทำเกมได้ ห่วยแตกขนาดไหนก็ไม่ใช่ผู้เล่นเออ ก็ตอนนี้ผมก็มีอาวุธ ที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าดีที่สุดหรือมั้ง นี่ดีกว่าดิ เปลี่ยนมา นี่ โอเคใกล้ เรียบร้อย เกรดปืน มันก็เหมือน Open World แต่เป็น Open World แบบตามแผนที่ไงเออ มันจะไปตามแผนที่ จริงเกมเป็น Open World แต่ไปเป็นตามที่ คือจะไปไหนก็ได้ไปตามแผนที่อ่ะตามแผนที่แต่ว่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเองแหละเดี๋ยวดูก็รู้เอง ว่ามันยังไง อืม support support ดิ attack ไปแล้ว นี่เปลี่ยนนี้เปลี่ยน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  เปลี่ยนด่วน โอ้กระตุก กระตุกกระตุกจัง โอเค แดงโอ เคเลยขึ้นมา เกมนี้ก็มีพวกอะไรนะ เหมือนกันรีไซเคิลแหละเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ให้ อุปกรณ์นี้ก็คือการอัปเกรดไงเราอัปเกรด อัปเกรด นะ มันก็ไม่พอไงมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่แผ่นเหล็กมีเท่าไหร่ หินแดงเท่าไหร่ไอ้หลอดเขียวมีเท่าไหร่ประมาณมีอยู่สิบ แผ่นเหล็กมีสี่เจ็ดแล้วหินแดงมีพันแผ่นแดงไอ้แดงนี่มีเยอะสุดแล้วไอ้แผ่นเหล็กนี่ขาดมันต้องใช้ร้อยหกสิบห้าอันกับไอ้เขียวสิบห้าวันเรามีแค่กับสิบเจ็ด เราก็อัปเกรดไปได้ น็อตก็นะครับน็อตที่มันมีบอกสามหมื่นพัน ก็คือมันเหมือนเงินแหละน็อตอ่ะ คือเกมนี้เป็นยังไงโลกแต่ว่าไงโลกแบบเหมือนโลกจบเออประมาณแล้วจบแบบ ไงวะ แต่ว่า มีแต่ทะเลทะเลทรายมีแต่พวกมาสร้างปรักหักพังอ่ะเออประมาณนั้นแหละก็เราก็จะต้องมาเป็นโจรสลัดในการ ฆ่าโจรสลัดเองเป็นโจรก็คือเป็นโจรก็ฆ่าโจรกันเองประมาณนั้นแหละ ซิตี้ โอเค ฉันก็ อ่ามันก็จะบอกภารกิจว่าสี่พัน ก็จะบอกว่าเงินเราสินโบสเงินก็คือน็อตแหละน็อตข้างบนแล้วก็ถามว่ามันคืออะไรอะไร อืม ว่ามันให้ไปอีกที่หนึ่งอะประมาณนั้นแหละนะ โอเคก็ได้ภารกิจมาแล้วภารกิจภารกิจภารกิจหลักเราไปดูภารกิจรองกันดีกว่านี่ไปที่ร้านเหล้าเบียร์ครับภารกิจรองจะอยู่แล้ว ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็มีให้สู้กับเพื่อนด้วยนะ เพื่อนเพื่อน สู้สู้เพื่อนเพื่อน อย่างนี้แม่งเล่นได้ไหมวะเหี้ย ผมก็อ่านหลายรอบในเกมเนี่ย มึงจะทักอะไรนักหนาวะ เบื่อนะพวกนี้ ไม่มีอะไรก็ชอบ กวนโอ้ยกวนประสาท เกมนี้ก็นะพอเราขยับขยับใช้หน้าจอซ้ายก็จะหมุนไปซ้ายขึ้นบนก็ไปข้างบน ขยับแบบว่ายัง ขยับแค่โทรศัพท์เฉยๆมันก็จะตามแบบ มีเกมไหมไปภารกิจสีเขียว คือ มิชลองอะประมาณนั้นแหละเออมันจะให้ตังเราอันนี้คือ ก็คือค่าพวกโจรสลัด ประมาณนั้นแหละ ยากเห็นว่าข้างบนหัวกะโหลกเห็นปะก็คือสองคือดาวหนึ่งแล้วก็ แล้วออฟโอเคได้เลยการให้ โอเค ความยากก็ระดับสอง แล้วเนี่ย นี่ก็ระดับสาม ประมาณว่าไอ้นี่ประมาณอะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะเออชัวร์ไปเลย ได้ <coughs> มันได้ ชัวร์อันนี้ก็ยังนี่ก็ยังโอเค อ่ะรับไม่ได้มีอยู่แล้วนี่หว่านี้มีอยู่แล้วรับตั้งนานแล้ว คือมันจะมีเวลาให้ไงให้เราถ้าเราทำทำทำตามไม่ทันเวลามันก็ เงินมัน ให้แบบยังไงให้ประมาณครึ่ง เนี่ยครับเนี่ยแผนที่เนี่ยไปที่ไหนก็ได้ไปทางนี้ ไปนี้ก็เหมือนนี้ถ้าไปทางนี้ก็ได้ก็เหมือนไปทางนี้ก็ได้มันก็ไปทาง มันก็เหมือนเวอร์เลยต้องไปถามไปที่ไง เราดูดิอันนี้ค่าเนี่ย ดูไหนออกไปทางนี้อันนี้ อ๋อนี่ออกไปทางนู้นเลย เราภารกิจอันสองดีกว่า โอเคป่ะ ไปเราทำภารกิจอันสอง Let's go ยิ่งไปทางยาวเท่าไหร่ยิ่ง มันก็ยิ่งเจอเจอพวกโจรโจรสลัดเยอะขึ้นเท่านั้นแล้วยานเราก็ต้องอัปเกรดแข็งๆจริงๆอ่ะมันถึงได้หมด คือถ้าเราแบบ ยิ่งไปแล้ว ยังไงอ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเกิดยานเราเสียหายแล้วทีนี้มันมีมาอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็สู้ไม่ได้ยานเราจะล่มไป เราก็จะแพ้ game over game over ก็นะเสียงเกมดังไปหรอ น่าดังมั้งเสียงเกม ประมาณนี้พอดี เราเจอตัวนะ พอมันพ้นจุดหนึ่งเราเจอถ้าเงินก็จะชะลอ อันนี้เราสองหน้า มุชะลอหยุดอยู่ตรงกลางเห็นป่ะผมเจอแล้ว เจอชะลอ ไม่ เนี่ยครับมันมีให้โหลดมันมีไฟฟ้าคือการ ยังไงอ่ะ เนี่ย มีไฟฟ้าสี่ออกก็คือ ว่า เอ่อ ว่ามีไฟฟ้าให้ยิงมัน ฟ้าให้ยิงก็มันมีหลอดขึ้นฟ้าครับไฟฟ้ามันขึ้น อาวุธแต่ละอาวุธมันจะแรงไม่เท่าเท่ากันนะ ข้างสีแดงที่มันหลอดขึ้นแบบของลง คือ skill ครับ skill skill ใหม่ โดนยิง โดนเกาะกู ดิเฮ้ย ไม่ได้ skill ในการเพิ่มในการ attack เพิ่มขึ้นนะ attack เพิ่มขึ้นคนดีกว่าอย่าใช้อย่าไปใช้ปืน เดี๋ยวเราเอามือก่อน ไป โอเคยานมันร่วงแล้ว ตุ้ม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 กระเด็น เกมนี้แบบยังไงอะ โอ้โหเหมือนมาก เนี่ยครับก็จะมี item อันที่สามก็คือจ่ายสี่สิบ สี่สิบก็คือ power ก็คือ เงินนั่นแหละเงินเราแหละที่เติมไปสี่สิบ power ข้างบน มีสิบหกจ่ายสี่สิบได้สาม item คือ item ดีขึ้นประมาณนั้นถ้าเรา เอาแค่ เราก็ไปดูวิดีโอได้ฟรีบางที ก็จ่ายแค่พันห้าพันห้าก็ได้แล้วอันนี้ก็ยังไงอ่ะ ที่ได้ก็ได้ไอเทมเสียง ลงทุนดีไหม ลงดีไหมลงทุนดีกว่า ลงทุนทุกคนนะลงทุนเพื่อทุกคนดูได้ได้อะไร การกูเตะโทรศัพท์ทิ้งเลยพวกตรง เออ ไม่ได้ของกาก โอเคปะ เจอไหมเจอยานลำไหม เจอน่ะเจอเยอะ นะครับมันจะได้นะ จะเรื่อย เราสู้กับมันเรื่อยๆ น่าเบื่อนะ เอาเว้ย นี่เออ นี่ต้อง มันต้องการของที่เราส่งภารกิจไง เออมันต้องการของเรา มันต้องการการ มันก็ นะใช่ปะ ประมาณแล้ว ช่างมันไปยิงมัน เกลียดคุยแล้ว เกมนี้มันก็ทางเรื่อยๆนะทางเรื่อยๆมันก็ได้อย่างทางเรื่อง ปืนนี่เลยยี่สิบเจ็ดร้อยสิบ นะปืนนี้ ยิง ไม่โดน รอรอรอ รอรอรอ รอได้รอได้ ผมรอได้รอได้ ยิง ไม่โดนนะ เนี่ยปืนนี่แรงจริงแต่ยิงไม่แม่นนะ ไอ้ปืนเนี่ยใช้พลังงานสิบแรงจริงแต่ยิงไม่แม่น ยิงไปแล้ว ถ้ายิงโดนทีก็จุก คือยาจุกเลย ไม่ใช่ยาอะไรแต่ยาจุก ยิงเย่เย่เย่โดนหน่อยโดนน่ะจุกเลยน่ะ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 แบบเลือดเลือดรถพวกพวกเลยนะ เห็นไหมเลือดรถพวกพวกเลย นานนานนานอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใช้ได้ยิ้วเออเวพอนเลด ยิงดิ เออกระตุกที่หายเลยเออยิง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  ยังยิงยิงยิง ใช้ปืนกลดีกว่า ปืนดีสุดละ อืมอืม อืม อ่ะ กระตุกกระตุกว่ะกระตุกว่ะกระตุกว่ะ กระตุกว่ะ ไอสัตว์แม่งเล่นไม่กระตุกแม่งพอนี่กระตุก จ่ายไหม ไม่เอา อยากจ่าย จ่ายแล้วไปดูเราไปดูไอ้สองไอเทมดีกว่าเออ สี่สิบเค มาแรกมันจะให้เราเก็บฟรีนะสามไอเทมอ่ะเออ สามเก็บฟรีไม่เสียอะไรเลย ไหนดูวิดีโอเป็นไง วิดีโอมันจะเป็นไง นี่ครับการเอ้าเหี้ย เปิดไฟฟ้ายังไม่ได้เปิดเน็ต ช้ายัง ช้า อย่าบอกว่าหลุดอะหลุด โทรศัพท์ห้าปีนะครับมาละ ซิปเปอร์อ่าเกมใหม่เกม โฆษณาเกมเลย จบยัง เร็ว มีหมีด้วย มังกร เยอะเลยอ๋อเกมนานแล้วแหละเกมนี้นานแล้วออกนานแล้ว เกมแพนด้าออกนานแล้ว ผมต้องเรียกเกมแพนด้า รู้ได้สองตั้งไอ้แบบไม่กันมันเราอยู่ประมาณจ่ายแต่เราเมื่อกี้เราดูดู ได้ละ ได้มาสามพันสิบอยู่เค ไปฉลุยผ่านลุย ผ่านฉลุยผ่านฉลุยผ่านฉลุย นี่ผ่านฉลุย เราก็ไปดูว่าเครื่องยนต์เรา เสียหายหนักไหมดูที่ซ่อมไป ถ้าเสียหายมันก็จะบอกเราว่าเราซ่อมกี่ชั่วโมงเรื่องยานอีกแล้วนะไอ้ส้นตีน มันก็จะบอกว่าซ่อมกี่นาทีซ่อมกี่ชั่วโมงมันก็จะบอกยิ่งยานเราเลเวลเยอะเท่าไหร่การซ่อมก็ยิ่งนาน ยิ่งเรายานเราหนักเท่าไหร่การซ่อมนานยิ่งขึ้น ต่อให้ยานเราระดับเทพโดนยิงรถนิดเดียว ซ่อมแม่งเป็นชาติเลย ก็ซ่อมสี่สิบวิ ซ่อมประมาณนี้มีเวลาบอกไง บอก ไอ้พยาน ไม่โผล่มาเลย ใส่ยานไม่ต่อ ยานมาจอดก่อน แม่งเลยเฮีย เหี้ย อ่ะกูกดแม่งมาเทส้นตีน โสดเราไปดูอาวุธเรากัน หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า โอเค โอเค โอเคโอเค ไหน เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า ปืน ปืนไม่หว่าเลยอะไร ปืนทำไมมันกาก เก็บเก็บไว้เก็บไว้ เผื่อเราไปใส่คือเกมนี้มีอยู่กี่อะ กี่ลำห้าลำไม่ซื้อเนี่ยลำเนี่ยลำสี่คือทั้งหมดมีหก แล้วแต่ละแบบแต่ละแบบมันแล้วแต่แล้วแต่ มันก็เน้นเน้นโจมตีมันก็เน้นเกาะเน้นหนาประมาณนั้นแหละ คอตูมมีให้แต่งนี่มีการให้แต่งยานด้วยไม่ ใช่ งานแล้วก็เสีย เสียร้อยยี่งาน ไหนเราไปดูนี่ดิ แต่งไอพ่น เสียห้าสิบ เสียยี่ บอดี้บอดี้บอดี้น่าจะยังไม่ปลดล็อกนะถึง ข้างๆบอดี้ พิง โอเค อากาศยานแล้วก็ท้าย เรือ เรือ ท้ายยานมันท้ายมันท้าย ดี ก็ไม่ดี โจรสลัด โอเคไป เข้าเรือ มีแต่แต่งนู่นแต่งได้ เกตอัปเกตครับอัปเกต อัปเกตตอนนี้ผมก็ ยานที่อยู่เลเวลสี่ไปเลเวลต้องใช้เจ็ดหมื่นห้า เกตไอ ใช้ ใช้ไอ power ก็ ก็คือเงิน เก็บจะได้เรา มาไป ซิตี้เราออกเดินทางกัน โอเค อันนี้เนี่ยนะไอ้คุณเนี่ยคือการต่อสู้กับเพื่อนๆต่อสู้กับใน ในโลกโลกออนไลน์ประมาณนั้นแหละ ไป เราทำ เราซ่อมเสร็จเราก็ออกเดินทาง โอเค อยู่ไหน จุดสีเขียว เราเนี่ยครับจะมีจุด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 ยิ่งจุดเยอะมากยิ่งเจอพวกนั้นเยอะขึ้นเท่านั้นไป เราไปดีกว่า ภารกิจลอง แล้วก็ยิ่ง พลึงภารกิจละอย่าพลึง เอ้ยเนาะ ง่วงนอนแล้วเพิ่งอัดเกมไอ เอา โมปิดไปเมื่อกี้นี่มากินนี้ต่อ นะ ลุยพันลุยพันลุยผ่านแล้วลุยแล้วพันลุยแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอจอดนี่ว่า เห็นปะ นี่ครับมันมีอีเวนต์เนี่ย มันชาว มันมีมันมีอีเวนต์ด้วยนะอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์แบบ ก็ไปอะไรก็ไม่รู้มันก็ให้ต่อก็ให้เราเออประมาณ ถ้าเราต่อก็ต่อแบบเออประมาณว่าไง สีเขียวอ่ะ มันจะส่งสีเขียวต่อ ไหนลองใช้ปืนนี้ดิ อะไรวะยิงไม่โดน ยิงให้มันโดนหน่อย นั่นแหละนั่นแหละทีเดียวเห็นปะทีเดียว ร่วงร่วงนะ เออกระตุกอาจจะไม่มันก็ก็ขอเลยผมก็เล่นไม่มันเหมือนกันกระตุก เออ ไปขี้เกียจดูแล้ววิดีโอวิดีโอ พอ เอามันพอแล้ว ดูมากก็ไม่ดี ขี้เกียจเสีย power มันต้องใช้ทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ นะครับคิวได้คิวได้สองแล้วเหลืออีกหนึ่ง ภารกิจภารกิจเรา โอเค เรามาถึงที่หมายไปต่อยานเราไม่เสียหายนะ เยอะ เจอเจอเจอโจรสลัดเรา ยากเลยจริงๆงามที่หายเลย ปืนปืนนี้เลย ไม่เอาเป็น ดิ เอาให้โดน โอกาสโดนปืนเออโอกาสบินนี่มีนะ ทียิงไม่ไม่โดนเลยนะ โดนแล้วแล้วล่วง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  นี่เกมฟรีนะ Ubisoft เกมฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางไว้ลิงก์ด้านล่างนะใครต้องการใครต้องการอยากเล่นประมาณนี้ เสียดายของดูดูวิดีโอแล้วเสียดายของกลัวคน ดู รำคาญเออประมาณนี้ เกมก็รำคาญพอนะ ไป โอเคโอเคโอเค มันมีแผนที่กี่แผนที่วะสี่ห้าแผนที่แหละไปนอกแผนที่ได้นะ ออกไปเลยใช่ไหมเนี่ยมันจะมีแล้วก็มีที่หนึ่งเนี่ย ในโลกเมื่อกี้ครับ มีที่หนึ่งเหมือนเห็นรอบโลกประมาณอีกที่หนึ่งที่หนึ่ง คือเยอะเหมือนกันนะไปแต่ละที่ มันมีโอเค อืมแดงเลย โอเคจบนะ เกมนี้ ไม่อยากทำไม่อยาก ใช้ได้ไป ก็ขอจบเกมนี้เกม โจรสลัดหน้าบางก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ที่คนติดตามกันมาก็นะ สำหรับเกมนี้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวรอซื้อเครื่องใหม่ก่อน ไอ คิว ไอ คิว เอ็กซ์ มันทนไม่ไหวแล้วตอนนี้เดี๋ยวรอซื้อเครื่องใหม่ก่อนนี้ ลื่นปื้ดลื่นปื้ดแน่ ปื้ดปื้ด ลื่นหัวแตกอ่ะเออบอกตรงๆลื่นหัวแตกเออ ก็นะ ขอบคุณที่ติดตามชมก็ นะชอบก็กดไลค์ ติดตามก็กด subscribe ก็แชร์ให้เพื่อนเพื่อนๆด้วยนะครับก็นะ ไปแค่นี้นะปิ้วปิ้วไปแล้วบ๊ายบาย ผมต้องไปอื่นต้องทำอย่างอื่น